มาดูต้นมะเดื่อโบราณนะครับ สองร้อย กว่าปีที่ท้ายหมู่บ้านซูกา หมู่บ้านของชาวอยุธยาครับ โดนกวาดต้อนมาที่มันเดเลเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง ต้นมะเดื่อนี่ก็คือเปรียบเสมือนพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนะครับ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นี่ในสมัยนั้นครับ นี่คือต้นมะเดื่อเก่าแก่โบราณนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี แล้วก็ตอนนี้นะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับ จากเมืองไทยด้วยแล้วก็ชาวบ้านด้วย ได้เริ่มที่จะมีการก่อสร้างเจดีย์บริเวณนี้ครับ และนี่คือฐานของเจดีย์เดิมนะครับ ซึ่งมีมา สองร้อย กว่าปีแล้ว แล้วก็ได้ถล่มลงมานะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าในบริเวณนี้คิดว่าน่าจะมีอัฐิของพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรด้วยครับ อุทุมพรก็แปลว่าดอกมะเดื่อนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็เลยปลูกเพื่อระลึกถึงท่านนะครับ และเชื่อว่าในสมัยนั้นนะครับ ท่านเคยมาทำกิจนิมนต์ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยครับ